อ่ะสวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตเลยเนาะ ตอนนี้ก็ช่วงตีสามแล้วนะครับผมตีสามสามสิบห้าแล้วเนาะ เป็นอีเวนต์ของวันแห่งการโกหกนะครับผมนะ หลักๆก็จะมีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์สุ่มตัวเนาะแล้วก็จะมีด่านเข้ามาใหม่ โอเคตัวคร่าวๆอ่ะฮะไป เราไปดูกัน ด่านใหม่ let's go เข้านานมาก โอเค ด่านใหม่นะครับจะเป็นแบบระบบสุ่มเนาะ อ่ะใครที่ยังไม่รู้นะอ่ะฮะดูนะดูนะ มันจะสุ่มทุกตัวในเกมนะครับ เอาตัวอะไรเป็นต้นเกมดีเนี่ย เอาตัว skip ไปก่อนนะ มีทุกตัวจริงๆเว้ย เอากีเลเซอร์แล้วกัน โอเคมา โอ้โหว้าวุ่นเลยทีนี้นั่งหาตัวเงิน เอ่อ นี่โอ้โหกว่าจะหาเจอด่านนี้แอบเล่นยากนะเนี่ย วันแห่งการโกหก โอ้โหกีเลเซอร์ทำงานหนักมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งมาแทนกีเลเซอร์แป๊บ อัพให้กีเลเซอร์เลย หาตัวเงินแป๊บหนึ่งโอ้โหว้าวุ่นเลยทีนี้ มียัน hyper อะวะสั้นโอ้โหดีเจก็มี ทุกตัวในเกมจริงๆนะโอ้แล้วตัวเงินก็หายากซะด้วย โอ้โหกว่าจะหาตัวเงินเจอ ตายละ แบบนี้จะหาตัวยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เราเลื่อนผ่านกิเลเซอร์มาแล้ว อ่ะเอาให้กิเลเซอร์ ให้กิเลเซอร์แบกไปก่อน อยากได้ตัวเงินอะ ตัวเงินหายากมาก โอ้โห มันทำด่านมา เอากระทาก็ได้เอากระทามาแบกตัวนึง เอ้าชิบหายแล้วเงินไม่พอ เอาใหม่หาใหม่ โอ้โห ดิวแมนก็มา ขอตัวกระทามาแบกอะตัวหนึ่งอะหาตัวกระทาให้เจอ อันนี้ไม่ใช่ F เดี๋ยวเดี๋ยว อัพตัวเงินกัน นี่นี่นี่เราเจอแล้วเราเจอแล้ว ต้องคำนวณเงินดีๆนะเนี่ย โอเค จากนั้นก็ หาตัวเงิน ซานต้าซานต้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขออัพตัวเงินก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยเราเลื่อนผ่านตัวเงินไปแล้ว เฮ้ยขออภัยในคำหยาบนะครับ โอ้ยนี่ไงโอ้โห กดช้าๆ โอ้โห ท้อนะเอาดี เดี๋ยวอัพก่อนอัพก่อน เอาเถอะเพื่อคนดู เราจะสู้ไปด้วยกัน แม่งกด กดทีละทีละครั้งก็ไม่ได้นะ เราต้องอัพเงินไปด้วยนะ โอ้โหด่านนี้กดดันกดดันมาก พอดีเลยจะได้มารีวิวตัวดิวแมนด้วยเนาะ <laughs> เอาคาถามาแบกก่อนดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว เราต้องเอาคาถามาแบกก่อน เดี๋ยวมันหลุด โอ้ย mythic ตัวใหม่ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ หาตัวเงินก่อนตอนเนี้ย ตัวเงินตัวเงิน อ่าโอ้โหในที่สุดเราก็หาครบ วาซาน ด่านนี้แอบมีความยากอยู่นิดนึงนะแฮะ เดี๋ยวนะโอ้โห อะไรวะเนี่ย Hyper โอ้โหด่านนี้ใส่ฟรีชอบเลยนะ ใส่แบบไม่มีไม่มีตัวอะไรเงี้ย สบายๆเลยครับด่านนี้ บทอยากเล่นไม่มานะวะซัน ตัวใหม่ มิติกใหม่ เดี๋ยวเราอัพเงินกัน โอ้โห ดิวแมน ไฮเปอร์ดิวแมน โคเวอร์ ไอตัวใหม่มันอยู่ไหนวะน่ะ โอ้โห เราหมดจะหาตัวใหม่ไม่ได้นะตอนเนี้ย โอ้โห แม่งมีการอัพไม่ติดด้วย วันแห่งการโกหกจริงๆ แบบ กดอัพไม่ติดหรอก นี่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 มาแล้ว เฮ้ย เอาแม่งมาถึงก็หลับเลยวะซัน เฮ้ย ตัวใหม่มันเท่ว่ะ เราไม่ต้องไปสุ่มหาเลยนะจริงๆอ่ะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ตัวใหม่ ไททัน อะไรเนี่ย ไททันซิมมาเหรอ ไอ้แค่ตัวใหม่ดีมาก อัพแค่สองขั้นเองนะเนี่ย โอ้ย ตัวใหม่ดีเวอร์ พ่นพิษนะ สวยจัด อื้อหือ ต้องหามาเก็บไปแล้วปะช็อตเนี้ย แล้วเราไม่รู้นะ วางเริ่มต้นเท่าไหร่ ดูมันยิงดิ โอ้ยเสียดายมันหลับ damage แอบเบาอยู่แฮะ ยิงไปด้วยเผาไปด้วย โอเคเลยตัวใหม่ ค่อนข้างที่จะ โอ พี เลยนะ สองวง โอ้โห แอบอัพแพงอยู่นิดนึงนะ อ่ะโอเค ตัวเงินเราอัพตันมาละ มันมีทั้งหมดกี่ wave กัน ห้าสิบปะ อื้อหือ โอ้วงฉีดมันไกลมากอะ วงฉีดไกลมาก ดูมันหลับ อัพเท่าๆกับกอตลี่เลยนะเนี่ย กอตลี่เก่าอะครับ อัพเท่าๆกันเลย เราจะไม่บ่นนะครับ รอบนี้นะ damage เจ็ดพัน ระยะ เจ็ดสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง วิ ยิงด้วยเผาด้วย รวมๆอ่ะตัวนี้ดีครับ ตัวนี้ดี full ปะ ตัวนี้น่าจะตี full เอ โอ อี นะครับ โอ้โห ค่อนข้างดีเลย